ครับผมก็สวัสดีครับผม สวัสดี FC บ่าวเดียร์ครับ วันนี้บ่าวเดียร์พามาแกะเม็ดผักหวานป่านะครับ มันงอกเบิดแล้วพี่น้อง บ่าวเดียร์ฝังไว้ ตอนแรกฝังไว้หน้าดินแบบนี้ นี่ฝังไว้หน้าดินแบบนี้ บัดทีนี้ไอ้หมาบ่าวเดียร์มันมาขวัดนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าอยู่ใต้ดินเลยบาดนี้ แต่ว่ามันงอกเบิดแล้ว พอมันอยู่ใต้ดินน่ะมันสิบ่ขึ้นนะครับ มันสิขึ้นบ่ไหวนะครับ รากมันเกิดก็จริง แต่ว่าหัวมันใบมันน่ะสิขึ้นจากดินบ่ได้ เพราะมันอยู่เลิกแฮงนะครับ มันต้องอยู่เหนือดินนะครับ มันจั่งสิขึ้นนะครับ มันจั่งสิขึ้นใบนะ อันนี้ก็พยายาม นี่ พยายาม บ่าวเดียร์พยายามค่อยๆขุดเบิ่งนะครับ ว่าอันใดมันออกรากแล้วนะครับ เดี๋ยวจั่งสิเอาจิ้มปลูกใหม่นะครับ ตอนนี้ค่อยๆแกะก่อน ค่อยๆเลาะเบิ่งก่อน มันอยู่ใต้ดินแฮงพี่น้อง อยู่เลิกแฮง หมาบ่าวเดียร์ <laughs> ขวัดไว้นะครับ ต้องค่อยๆ เพราะว่าฮากมันสิหักนะครับ อันที่หักแล้ว อันเนี้ยหลายอันมันหักแล้วนะครับ แต่ว่าบ่าวเดียร์บ่ฮู้ว่า นี่ อันจั่งซี้ นี่ อันนี้มันหักนี่ จริงๆมันยาวอยู่ ก็เลยบ่ฮู้ว่ามันสิเกิดต่อบ่นะครับ มันหักแล้ว แต่ว่าก็เดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อนนะครับ นี่ บ่าวเดียร์ศึกษามาแล้วนะครับ การปลูกก็คือเพาะให้มันแตกรากออกก่อน แล้วเดี๋ยวเอาไปปลูก รอให้มันเกิดใบจักหน่อยนะครับ ให้มันเกิดใบจักหน่อยแล้วเอาไปปลูกตามต้นไม้พี่เลี้ยงนะ เขาว่านะครับ บอกง่ายก็คือเอาไปปลูกใต้ฮ่มไม้นะครับ เพื่อบ่ให้เขาถืกแสงโดยตรง แล้วก็ให้ต้นไม้ใหญ่ซอยเลี้ยงนะครับ ซอยเลี้ยงประมาณนี้นะ ผมก็บ่ค่อยเข้าใจดอก พู้นนะ โอ้ย เห็นบ่ คันขวัดบ่ดีนี่หักเลยนี่ นี่ฮากยาวนะครับ เปอร์เซ็นต์รอดสูงนะครับ แบบนี้ บ่าวเดียร์ต้องค่อยๆเฮ็ดนะครับผมพี่น้อง มันสิหัก นี่เห็นบ่ นี่ นี่เอาไว้ เดี๋ยวบ่าวเดียร์สิเสียบบัดนี้ เฮ็ดหน้าดินใหม่ก่อน ปรับหน้าดินใหม่งามๆ แล้วก็จั่งเอาไม้จิ้มฟันหรือไม้จิ้มลูกชิ้นนี่ครับ แทงลงไปแล้วก็จั่งเอาไอ้ฮากอันนี้เสียบลงเนาะนะครับ มื้อนี้ก็ได้ไต้ไฟครับ มันมืดแล้วนะครับ เอาออกต้องเอาออกให้มันเบิด เพราะว่ามันสิบ่ทันหมู่นะครับ นี่ อันนี้ก็บ่ทันเกิด ฝังอยู่ในใต้ดิน แต่ว่าหน่วยมันเบาล่ะ จักสิเกิดบ่เกิดดอก มันเบา มันฟิวในนะ เขาเอิ้น ข้างในมันบ่มี เม็ดบ่มีน้ำหนักล่ะ นี่ เราเลยต้องค่อยๆจิ้มเบิ่ง เหลือนิดเดียวละครับ นี่พี่น้อง โอ้ย แตกออก พี่น้อง เห็นบ่ มันอยู่ใต้ดินยังวะ นี่ อันนี้ก็กำลังสิงอก ลางเทื่อมันงอกบ่ได้ มันอยู่ในอันนี้โพด มันอยู่ในใต้ดินโพดนี่ นะพี่น้อง โอ้ย เรียงรายเลย นี่ อันนี้ก็เห็นบ่ ขาวๆ นี่ ขาวๆ กำลังสิออก แต่มันออกบ่ได้ ลางอันก็ออกบ่ได้ มันบ่ถืกแสง มันต้องมีแสงในการสังเคราะห์นำจักหน่อย เหี้ย ตะขาบ เฮ้ย มีตะขาบพร้อม เดี๋ยว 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 เจอกู แป๊บนึง โอ้ย เกือบแม่นตอดมือบ่าวเดียร์ละ ไปไสล่ะ เอา คือไปไวล่ะพี่น้อง มันหมุนลงดินบ่ นี่มันหนีล่ะ เฮ้ย ไปไวแท้บัดนี้ ไสล่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ อ่ะ บ่าวเดียร์ก็น่าจะเอาขึ้นหมดแล้วครับ เบิดแล้ว มันบ่ขึ้นบ่เป็นหยัง เดี๋ยวปรับหน้าดินใหม่ก่อนนะครับ บ่าวเดียร์ก็สิปรับหน้าดินใหม่ โดยการนี่นะ เอ้า ยัง ตัวนี้บ่เกิดแล้ว มันเบาแล้ว บ่าวเดียร์สิแบ่งเคิ่ง แบ่งเคิ่ง แบ่งครึ่งพื้นที่นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาปลูกใหม่พี่น้อง นี่ก็เป็นดิน ก่อนจะปลูกใหม่ บ่าวเดียร์เฮ็ดให้มันเรียบก่อน เดี๋ยวรดน้ำบัดนี้ พู้นน่ะ โอ้ย เห็นแต่ฮากมัน หักจักหักออกมาแต่ต้นใดดอก อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวบ่าวเดียร์รดน้ำ แล้วก็สิเอาอันนี้จิ้มแบบนี้ บ่าวเดียร์ก็สิจิ้มแบบนี้นะพี่น้อง จิ้มแบบนี้ เป็นฮูแบบนี้ แล้วบ่าวเดียร์ก็สิเอาปึ๊บลงไปแบบนี้ จึ๊บ จั่งซี้นะ ง่ายๆ เลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นรดน้ำให้มันแน่นลงก่อน โอเคครับ